ใบเตยตัดผมสั้นแล้วช็อกรู้ข่าวแฟนน้องชายเสียชีวิตใกล้จะได้เจอหน้าลูก นั่งภาวนาจิตสวดมนต์อุทิศให้แฟนน้องชายใบเตยตัดผมสั้นแล้วช็อกกลางเรือนจำรู้ข่าว แฟนน้องชายเสียชีวิตใกล้จะได้เจอหน้าลูกวันที่ 29 พฤษภาคม 66 รายการตกมันบันเทิงสัมภาษณ์ทนายความของใบเตยสุธีวัน ซึ่งขณะนี้นักร้องสาวถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางเปิดเผยว่าใบเตยตัดผมสั้นเรียบร้อยแล้ว และยังต้องกักตัวอีก 10 วันหลังจากศาลนัดสอบปากคำเพิ่มทำให้ต้องกักตัวอีก 10 วัน ส่วนที่ภูมิแฟนของลุกส์น้องชายใบเตยเสียชีวิตหลังอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ใบเตยทราบข่าวแล้ว คนข้างในเล่าให้ฟังเจ้าตัวนั่งภาวนาจิตสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แฟนของน้องชาย โดยใบเตยรู้จักกับแฟนของน้องชายมาเป็น10 ปีต่างคนต่างช่วยเหลือกันมาตลอดจึงทำให้ใบเตยช็อกอย่างมาก ส่วนลูกสาวของใบเตยซึ่งคุณยายดูแลอยู่ที่ปากพนังนครศรีธรรมราชจากนี้ลุกส์น้องชายใบเตย จะพาหลานกลับไปอยู่กรุงเทพมหานครเหมือนเดิมและอาจจะพาไปหาใบเตยที่ทัณฑสถานหญิงเร็วๆนี้ แม่ลูกก็จะได้เจอกันที่ทัณฑสถานด้านเรื่องคดีศาลนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งนัดวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ เวลา 9 นาฬิกาถ้าไม่มีการเลื่อน